นี่เป็นแกนสันไทยนะครับ แกนสังกะสีม้วนสันไทยเหล็กหนามากนะ เหล็กจะหนาหน่อยครับ นี่จะมาตัดนี่ผม เอาสกอตเทปติดไว้ เนี่ย mark เป็นแนวครับจะตัดไม่เอาเต็มนะมันหนักเพราะถังนี้มันหนักมากครับ เฉพาะตัวถังมันเนี่ย30 กิโลครับ ตัวนี้นะครับ มันมีแบบหนาแบบบางนะผมหาเลือกเอาที่มันบางหน่อยครับ แบบหนาพวกนี้ก็40 กิโล ตัวเงี้ยครับเนี่ย ผมเลยเลือกเอาชนิดที่มันบางหน่อยมันจะได้เบา เบากว่าถัง มันจะได้ แต่มันจะหนักกว่าถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับ เพราะว่าเหล็กมันหนาครับมันจะใช้ทำตัดเป็นเตา เผาถ่าน ไว้ในบ้านครับไว้ใช้ในบ้านเองนะครับ นี่ครับหลังจากตัดแล้ว ตัดออกแล้วครับ ตัดไม่ขาดดี ก็ ไว้ชมว่าเป็นยังไงเลยตัดไม่ขาดดี นี่ครับ ก็ จะทำให้มัน ถังสั้นๆไม่หนักเท่าไหร่ครับ ถังนี้กว้าง 52 เซนนะครับ ถ้าเป็นถังน้ำมัน200 ลิตรเนี่ยมันจะ ความกว้างก็60 เซนนะครับ ก็นี่ถ้าตีเป็นถัง น้ำมัน200 ลิตรก็อันนี้ก็ประมาณ100 จะ180 ลิตรแหละครับเอ้ย150 ลิตรครับ น่าจะนะครับผมคร่าวๆ เพราะความสูงของมันเนี่ยถ้าไม่ตัดออกมันก็สูงเท่าถังน้ำมัน200 ลิตรครับ แต่ความเล็กมันจะเล็กกว่าวง เส้นรอบวงมันจะเล็กกว่าครับ เส้นรอบวงอันนี้จะ52 เซน ตัวถังน้ำมันที่เขาใช้ทำเตา ที่เห็นในคลิป YouTube เหรอครับเขาจะใช้ถัง200 ลิตรก็ประมาณ เส้นรอบวงก็ประมาณ60 เซนนะครับ อันนี้52 เซน ก็เกือบเท่ากันแต่ตัวนี้จะหนักกว่าครับ อันนี้ฝาปิดครับจะมาตัดผมตัดทำฝาปิด แผ่นเหล็กนี้ผมซื้อมาเป็นแผ่นนะครับ ความหนาก็ 2.5 มิล เป็นฝาปิดกับพื้น ฝาปิดกับพื้นมันนะครับ นี่ก็ตัดฝาตัดพื้นมันครับ ตัดออกแล้ว ตัดอีกอันหนึ่งครับ ทำฝา ทำพื้น นี้ท่อระบายความร้อนครับ จะเจาะรูเชื่อม มาร์กไว้แล้ว ต้องเจาะรูก่อน นี่ครับนี่ฝาปิดมันครับ ขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งผมจะเจาะรูมันครับ นี่ฝาปิดนะครับ ยังไม่ได้ยกใส่ท่อ ยกใส่ อันนี้ลองดูเฉยๆนะครับ ยกมาใส่ จะทำทรงนี้ครับ ถังนี้หนักมากนะครับ ขนาดถังเล็กๆยกคนเดียวไม่ไหวแล้วครับ ไม่เหมือนถังน้ำมันที่เขาใช้ทำ ที่ผม ไม่ได้ใช้ถังน้ำมันเพราะว่าผมหาซื้อไม่ได้นะครับ จริงก็อยากใช้ถังน้ำมันนะมันจะเบาดีหน่อย แต่ก็คิดไปคิดมาก็เอาตัวนี้หน่อย มันจะ ยืดอายุการใช้งาน ขึ้นมาอีกครับ ตัวนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่า คือว่าเกิน3 ปีครับ น่าจะเกิน3 ปีครับ3 ปี4 ปี5 ปีผมคิดว่ามีแน่นะครับ เพราะว่าถังมันหนามากนะ อันนี้ก็ ดัดแปลงผสมปนเปไปครับทดลองไป ก็ผมก็ดู จากหลายๆท่าน หลายๆคลิปมารวมกันครับ ผมก็ได้มา ปรับปรุงดัดแปลง ทดลองดูเป็นถังเล็กขนาดนี้ครับ แต่ก็ไม่ถือว่าไม่เล็กเท่าไหร่หรอกครับก็ เกือบเท่าถัง200 ลิตรเลยครับ หลังจากนั้นผมใช้เหล็กนี่นะครับเหล็ก แบนนะครับเหล็กแบน เนี่ยแบบนี้ครับ มาทำเป็น บ่ารองฝาปิดครับ คือผมจะเอาฝาปิดตรงนี้ครับ ปิดไม่ให้มันหลุดลงไป ที่ผมทำบ่า ลึกลงมาหน่อยก็เผื่อผมปิดแล้วเผื่อมันมีควันออก ก็จะได้ใช้ขี้เถ้าแกลบครับ ใช้ขี้เถ้า หรือใช้ดินนะครับปิดไม่ให้ควันมันออกครับ แต่หลังจากนั้นผมก็จะเชื่อมนะครับ เชื่อมแล้วก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เป็นบ่าฝาปิดครับฝาปิดด้านบน อันนี้รองรับบ่าครับที่เชื่อม เดี๋ยวฝาปิดมาใส่ ฝาปิดนี่ผม ต้องมาร์กไว้นะครับเพราะว่าเหล็กที่ม้วนเองเนี่ยที่เขาม้วนมาเนี่ย เวลาม้วนแล้วมันจะไม่กลมเหมือนถังน้ำมัน ถ้าใส่ไม่ตรงมุมที่เรามาร์กไว้มันก็ จะติดขัดนิดนึงนะครับ ดูมันเหมือนจะกลมนะแต่มันก็ มีมุมนิดนึงที่มันไม่กลมมันก็จะไม่ลงล็อก นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วท่อมาใส่ นี่ไส้ความร้อนมาครับ ไส้ระบายความร้อน แต่ถ้าจะให้ดีถ้าจะให้มันให้ความร้อนเร็วจุดติดเร็วก็ควรจะเป็น ท่อประมาณ5 นิ้วถึง6 นิ้วครึ่งนะครับ6 นิ้วขึ้นนะครับ3 นิ้วกลัวมันจะให้ความร้อนไม่ดีเท่าไหร่ ต้องให้ความร้อน แผ่ออกไปโดนไม้ในเตานะครับเพื่อจะให้มันคายแก๊สออกมาได้เร็วจะได้จุดติดเร็ว ต้องสัก4 นิ้ว5 นิ้วขึ้นนะ อันนี้ผมใช้3 นิ้วเพราะว่าผม ไปซื้อมา มัน ผิดแล้วมัน ฝาก ญาติไปซื้อมาครับ มีท่อแบบนี้ก็เลยเอาแบบนี้ ซื้อมาก็เกือบ400แล้วท่อนี้ เม็ดเดียวเองแพงมากเลย จะเปลี่ยนใหม่ก็ มันก็ ยังไงอยู่ ก็ลองใช้นี้ไปก่อน เตาขนาดกลางครับหนักมากครับ อาจจะพูดมากหน่อยนะครับในคลิป กลัวสมาชิกที่ว่าท่านเพิ่งเข้ามาเรียนรู้ใหม่ๆจะไม่เข้าใจก็ต้องพูดมากหน่อย บางคนเอ๊ะเห็นเขาใช้ถังน้ำมันเอ๊ะทำไม ผมใช้ถังแบบนี้ คือว่าถังน้ำมันผมหาซื้อไม่ได้อยากได้ถังน้ำมันนะครับมันจะมีฝาล็อกมันจะอาจจะง่ายขึ้นนะครับ แต่นี้ผมก็พยายามทำให้มัน มีที่จับที่ปิด แต่มันจะได้ความหนาถ้าหน้าเหล็กนี้ครับ เหล็กถังเนี่ยตัวถังนี่มันจะ 2.5 มิลนะครับเกือบ3 มิลคือหนามากครับ ถังหนึ่งเนี่ยครับ ต่อถังมันจะ40 กว่าโลนะครับคิดเอาครับ นี่คือ นี่ครับที่เขียนไว้นี่ครับ41 กิโลนะครับ ถังจะหนา หนักอายุการใช้งานก็จะเยอะหน่อย มีถังแบบนี้ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้เตา อบครับ โชว์เตาอบหน่อย <laughs> โชว์เพื่อไปเลยครับ ยังไม่เสร็จแล้วเสร็จดีเท่าไหร่ เตาอบนี่เขาก็สั่งทำนะครับ ทำ ไม่ได้ว่างทำให้เท่าไหร่ พอดีผมมีฟืนเยอะอยู่ก็เลยจะทำ เตาเผาถ่านเผาฟืนตัวเองก่อน นี่ตัด เหล็กทำหูหิ้วมันครับเพราะถังมันหนักมันต้องทำหูหิ้ว ครับเชื่อมแปะทำหูหิ้ว เนี่ย เชื่อมเหล็กทำหูหิ้วครับ ว่าถังหนักก็ต้อง ทำหูหิ้วนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมคว่ำด้านบนลงแล้วนะครับที่มีหูถังจับนะครับ ทีนี้ผมจะเชื่อมปิดตูด นะครับ เหล็กแผ่นหนึ่งที่เจาะรูแล้วก็มาปิดก้นถังครับอันนี้ปิดก้นถัง พอดียังไม่เชื่อมยาวครับผมแท็กชิ้นงานไว้เฉยครับ อันนี้คือก้นถังนะครับ นี่ครับ เชื่อมรอบละ ก้นถัง ก็เหลือเกียร์เก็บ ชิ้นงาน เกียร์แล้วก็ดูอีกทีครับว่ามันมีรอยรั่วไหม เป็นฉนวนกันความร้อนครับซื้อมาจาก Lazada ครับเพิ่งมาส่ง มาห่อหุ้มตรงนี้ครับจะไว้หุ้มเตา เผาครับ กันความร้อนครับ เซรามิกไฟเบอร์ครับ ไม่รู้ความ ยาวจะครบตามที่สั่งป่ะไม่รู้มันจะม้วนออกดู บอกยาว7 เมตร น่าจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ เคอรี่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะครับเพิ่งมาส่ง ครับ ไว้ลองดูครับ จะถึงไหม พอดีไปได้ไส้เตามาใหม่ครับเป็นท่อ ตัวนี้ครับจากร้านรับซื้อของเก่าครับ ซื้อมาก็จะขายถูกกว่า ตัวนี้ครับตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ ตัวนี้ซื้อมาแพงครับ จากร้านที่เขาตัดขายนะครับ ตัวนี้มันเล็กเกินครับ3 นิ้ว ก็เลยไปได้ตัว4 นิ้วมา ก็น่าจะพอดีครับ มันต้อง4 นิ้วขึ้นนะครับ4 นิ้ว5 นิ้วเนี่ยกำลังพอดีครับ จะให้ความร้อนดีครับไส้เตานะครับไส้ตรงกลางนะครับ คือมันจะให้ความร้อน อบไม้ได้ดีกว่า เตาก็จะจุดติดเร็วกว่านะครับ ทั่วเล็กนี่ก็จะเก็บไว้เผื่อผมทำเตาเล็กกิ้วริ้วลงอีกครับ เผื่อเอาเตาเล็กๆมาลงไว้เผาเศษกิ่งไม้ ทำเตาสวยงามเล็กๆไว้ ก็ใช้เตา ใช้ไส้เตา ตัวนี้ ดูก็เหมือนคุถังครับ อันนี้เชื่อมหูปิดเปิดครับ หูจับฝา เพื่อให้มันเปิด ดึงฝาขึ้นมาได้ง่ายครับ นี้ทำที่ล็อกฝาครับ เพราะว่ามันเป็น ถังไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ ถังทำเองมันไม่มีที่ล็อกฝาแล้วต้องทำ แบบนี้นะครับ ยึดไว้สี่มุมสี่น็อตสี่ตัว อันนี้ไส้เตาครับ ไส้เตานี่คือผมจะฝังเข้าในท่อเลยนะครับ นี่ครับ คือไส้เตาจะฝังเข้าในท่อแบบนี้นะครับ อันนี้คือก้นเตาครับ ฝั่งนี้คือก้นเตา ปกติก็จะเอาลงมานี่ครับเอาลงมาให้มันตรงกับตรงนี้ แต่ผมอยากให้มันเผาไหม้ในท่อ เพื่อที่จะไม่ให้อุณหภูมิมันความร้อนมันไปเผาก้นเตา ให้มันพังง่ายครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของก้นเตา นี่คือ ตะแกรงรองก้นเตานะครับ ผมทำไม่สูงมาก ตะแกรงรองก้นเตา นี่ครับตะแกรงรองก้นถังนะครับ รองไว้ให้ไม้มันสุกหมดนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่รองก็กลัวมันจะไม่สุก เพราะความร้อนมันจริงๆมันจะ ก้นถังมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ คือร้อนนะแต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ กะว่า เอาตะทำตะแกรงรอง แกงเหล็กหนาหนักมากเลยครับ บางทีไม้มันคลายความร้อนมันก็จะมีน้ำมันดินพวก น้ำมันดินที่มันเป็นยางมันไหลลงมาตามพื้นนะครับ มันจะทำให้เผาไหม้ไม่ดี เลยทำช่องว่างให้มัน ระบายความร้อนอบความร้อนได้ทั่วถึงหน่อย อันนี้ไส้เตานะครับ นี่ท่อเผาไหม้ครับ ตัวนี้ท่อเผาไหม้ อันนี้ท่อแก๊สครับแก๊สที่อัดลงมาก้น ก็จะเข้านี่นะผมไม่เอาตรงออกนี่นะครับ เอาออกข้างนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห หนักครับท่อกันไส้มันหนักหนาครับ ใช้ท่อหนามาก นะครับ มองเห็นไหมครับ ท่อแก๊สตัวนี้จะไม่โผล่ไปก้นเตา ก้นถังนะครับ ตัวนี้จะไม่โผล่ก้นถังมันจะเข้าตรงนี้เลยครับเข้าข้างล่างครับ ฝาลองใส่ดู โอ้ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ผมก็จะเชื่อม ปิด ก้นถังตรงนี้เลยครับจะเชื่อมปิดเลย นี่ตะแคงถังครับผมตะแคงถังแล้วผมจะเชื่อมตูดถังครับก้นถังครับ นี่ครับ ท่อเชื้อเพลิงจะโผล่มาอันเดียวครับ อีกท่อแก๊สเนี่ยมันก็เข้าด้านข้าง เดี๋ยวถ่ายดู ด้านข้าง นะครับ ท่อแก๊สจะเข้าไปในท่อนะครับจะไม่ลงมาก้นเตา ไม่ชัดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมปิดรอยนี้ครับ ก้นเตาครับอันนี้ก้นเตา นี่ครับหลังจากเชื่อม ปิดก้นเตานะครับ เชื่อมปิดก้นเตา นู่นท่อก็ทะลุปากเตานู่นครับ นี่ดูแก๊สที่อยู่ในท่อนะ เอา ตะแกรงรองพื้นครับ แกรงรองพื้นใส่
มือบ่ถึงเลยบัด
นี่ครับตะแกรงรองเตา ตะแกรงรองก้นนะครับ ปิดฝาบ้างนะ นับอีกหมุน เดี๋ยวนี่ เอาเหล็กวงมาใส่นะวงรัดพุ่น นี่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ของตัวเตาแล้วครับ วางลงเลย อันนี้ดันขอบฝานะครับ มันไม่มีฝาปิดเหมือนถังน้ำมัน แล้วก็ต้องดันขอบฝาเบิ้งปล่อย เอาอะไรมาใส่ มีตัวล็อกมาใส่อีกทีนึงล็อกมาใส่นี่ว่าหมุนน็อตออกก่อน เดี๋ยวหมุนน็อตออกก่อนครับ นี่ครับ นี่ล็อกฝาถังครับ ตรงนี้ล็อกฝา ล็อกฝา เฉพาะตัวเตามันก็มีแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ ลองไปทำดูนะครับถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือ พอเชื่อมได้แต่ก็จะถ้าต้องเป็นช่างหน่อยนะครับต้องมีความรู้เรื่องช่างหน่อย เพราะว่าถ้าทำถังแบบผมนี่จะเชื่อมยากหน่อยจะทำยาก ต้องมาตัดฝาตัดอะไรอีก ต้องมาตัดฝาทำหาวิธีออกแบบที่ล็อกที่อะไรอีก ก็จะยุ่งยากไม่เหมือนถังน้ำมันนะครับ แต่ถ้าอยากได้ตัวหนาก็ถังหนาก็ตัวนี้แหละครับถังหนา ครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับถ้าชอบใจ ถ้าอยาก แชร์ประสบการณ์ก็ แชร์ ไปให้ท่านอื่นได้ชมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่แชร์ก็คลิปผมมัน คนติดตามยังไม่เยอะก็มันจะไม่ค่อยให้คนอื่นเห็นมันจะไม่เด้งขึ้นนะครับ ก็ช่วยแชร์ช่วยกดเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดติดตาม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาลงให้ดูครับ ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่รับชมครับ ถ้ามีอะไร ไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับใต้โพสต์นะครับ ถ้าผมว่างผมจะเข้ามาตอบ ครับอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ก็ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและทำ สิ่งประดิษฐ์ อย่างอื่น ต่อไปครับ ไปลองทำดูครับ ขอบคุณที่รับชมครับ